ถ่ายมาแล้วก็ถ่ายกลับหลังด้วยนะ
เดี๋ยวเราจะมารอดูรถไฟกันนะคะทุกคนรถไฟมาแล้ว
กลับย้อนหลัง
แต่ว่าเป็นรถไฟขบวนสินค้านะทุกคนนะ เดี๋ยวปุ้ยจะกลับกล้องให้ดูรถไฟนะทุกคนนะ
ถ่ายแล้วก็ถ่ายกลับหลัง
รถไฟมาด้วยนะทุกคนนะ นี่ อันนี้คือทางนะ ตอนนี้เป็นเวลา4 โมงรถไฟมาแล้วทุกคน รถไฟมาแล้วทุกคน เดี๋ยวจะพารถไฟทุกคนนะ
ลบเลยนะ
เดี๋ยวจะให้ดูรถไฟนะ รถไฟมาแล้วทุกคน มาแล้ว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  มาแล้วรถไฟมาแล้ว รถไฟมาแล้ว นี่เห็นใกล้ๆเลย อุ้ยโอ้โหนี่ดูไปนู่นเลย เย้ดีใจจังเลยเห็นรถไฟด้วยทุกคนดูดิ ว้าว เย้ นี่ โอ้โอ้หมดแล้ว จะซูมให้ดูนะนู่นนู่นนู่นรถไฟไปนู่นแล้ว นี่โชคดีมากเลยค่ะ วันนี้มาเจอรถไฟด้วย เดี๋ยว10 นาทีมาอีกรอบนึงค่ะทุกคน
รถท่องเที่ยวของพวกนี้เอง
อ๋อ อีก10 นาทีมาอีกนะคะ ขบวนหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวมันจะไปดูข้างล่างกันดีกว่าเนาะโอเค สวยมากเลยทุกคนนี่เมื่อกี้นี่เห็นรถไฟด้วย นี่บรรยากาศตรงเขื่อนเลยค่ะ ดีใจมากเลย <laughs> เมื่อกี้เห็นรถไฟด้วยทุกคนนู่นไปนู่นแล้ว เดี๋ยวตอน4 โมง4 โมงนะคะ จะมีมาอีกขบวนหนึ่งนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะไปดูข้างล่างนะคราวนี้นะเดี๋ยวจะไปถ่ายข้างล่างให้ดูนะเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศตอน4 โมงให้ดูนะคะ ทุกคน
โอเค
เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศข้างล่างบ้างเนาะอันนี้เก็บบรรยากาศข้างบนมาให้ดูแล้วนะคะ ทุกคนนี่เนาะเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันนะทุกคนบ๊ายบาย